สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง MaLiu Inwonder
ไม่เห็นคิ้ว
สวัสดีปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในชุดที่ร้อนมาก และในวันนี้นะคะก็มีประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อวาน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง เขินจังเลย มันมีบุคคลหนึ่งนะคะที่ตั้งกฎคอสเพลย์ขึ้นมา และแบ่งชนชั้นคลาสคอสเพลย์ขึ้นมา ในวันนี้หลิวไม่ได้มาเสนอความคิดเห็นนะคะ หลิวมาเสนอเนื้อเรื่อง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเมื่อวาน ซึ่งเขาได้ปิดเฟซไปแล้วนะคะ แต่ก็เกือบแคปมาไม่ทัน ทุกคนนึกออกใช่ไหมคะ แคปมาได้แค่ชนชั้นคลาส วันนี้พูดไม่ค่อยแบบปกติเลย มันแบบกลัวดราม่า กลัวดราม่ามาลง อย่าดราม่ากันนะคะ อันนี้แค่มานำเสนอเฉยๆนะ แล้วก็กฎของคอสเพลย์เนี่ยหลิวคงไม่ได้พูดถึงแล้วแหละ เพราะว่าแคปไม่ทันเขาปิดไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชนชั้นคอสเพลเยอร์นะคะ มันแบ่งเป็นคลาสด้วยนะ มี 6 คลาส มีอะไรบ้าง มาดูกันเลย ข้อความต่อไปนี้นะคะ เป็นข้อความการโพสต์ของบุคคลนั้นเลย อ่ะ เริ่มเลยนะ ปักว่านิยามเองนะคะ เมื่อเราเริ่มตัดสินใจเข้าสู่วงการคอสเพลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะพบกับ layer คลาสต่างๆ รวมถึง layer รวมถึงคลาสของ prop วันนี้ จุดๆๆ จะมาอธิบายแต่ละคลาสกัน คลาสแรกนะคะ Layer Basic ในคลาสนี้จะเป็นคลาสแรกที่เราได้รับหลังจากที่เราได้ตัดสินใจที่จะเป็นคอสเพลเยอร์อย่างเต็มตัว ซึ่งผู้คนที่อยู่ในคลาสนี้ยังไม่มีด้อมที่ชัดเจน คลาสที่ 2 นะคะ Exclusive Layer Layer ที่ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ด้อมไหนจะลงทุนไปกับด้อมนั้นด้วยความชอบอย่างมาก เช่น ด้อมเยบะ ด้อม ROV ด้อม Arknight เป็นต้น ซึ่งชุดคอสเพลย์พวกเขาจะยังไม่มีมูลค่าสูงมาก ซึ่งจะสังเกตได้จากการที่พวกเขาใส่ชุดมางานคอสเพลย์แต่ไม่ได้ขึ้นประกวดหรือทำกิจกรรมบนเวทีนั่นแหละ คลาสที่ 3 Ghost Layer หรือ Ghost of Layer Layer ที่ทำหน้าที่คอย support Layer ด้วยกัน ไม่ได้ลงผลงานด้านคอสเพลย์บ่อย 3-4 เดือนลงที หรือลงเฉพาะตามงานอีเวนต์เท่านั้นไม่ค่อยโผล่ไปทุกงาน หาจับตัวได้ยากอยู่เหมือนกัน และเป็นที่รู้จักเฉพาะกลุ่ม คลาสที่ 4 Soldier Layer Layer ที่อยู่ในด้อมทหารนั่นเองแหละ พวกนี้จะไม่ได้ไปโผล่ทุกงาน หากเจอได้ก็ชวนขอถ่ายรูป เพราะไม่ได้มีโอกาสเจอพวกนี้บ่อยๆ เพราะบางงานไม่ให้พวกเขาเข้างานนั่นจึงเป็นสาเหตุที่จับตัวได้ยากพอๆกับ Ghost Layer และชุดคอสเพลย์ของพวกเขามูลค่าสูงกว่าปกติด้วยนะ 5. Layer Legend เป็น Layer ที่เรียกได้ว่าลงทุนกับการคอสเพลย์ การเต้น หรือการร้องเพลงอย่างจริงจังมากๆ ซึ่งพวกนี้เปรียบไปดังกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ แถมชุดพวกเขาแต่ละชุดจะมีมูลค่าสูงเหมือนกับชุด Soldier Layer แต่มีความงดงามอลังแบบปัง คลาสที่ 6 Peak Layer หรือ Top Layer เป็นคลาสสูงสุดของ Layer ที่เรียกได้ว่าพวกเขาคือที่สุดแล้ว คลาสนี้จะเป็น Layer ที่สามารถทำ prop เองได้ แต่งหน้าเองได้ pre-order จากจีนเองได้ สามารถตัดชุดเสื้อผ้าคอสเพลย์ได้เอง รวมถึงการมีความสามารถในด้านการแสดงด้วย ซึ่งน้อยคนที่จะมีนักในด้านนี้ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นความคิดส่วนตัวของจุดๆๆล้วนๆ ซึ่งเราจะสามารถนำไปใช้งานไม่ได้นำไปใช้งานก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมาก หรือเปล่า สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้ในช่องความคิดเห็นอยู่เสมอ แชร์เยอะพี่จะได้ทำเป็นวิดีโอสรุปมาแบบสั้นๆให้ ในโพสต์ต่อไปจะเจาะจงแต่ละคลาสแบบละเอียดยิบ จริงๆแล้วนะคะทุกคน จริงๆเราไม่มีการแบ่งชนชั้นในการคอสเพลย์นะคะ ไม่มีการแบ่งคลาสนะ คือคอสเพลย์ก็คือคอสเพลย์นะคะ ไม่ต้องไปไต่ rank กันนะคะทุกคน จริงๆมันมีอีกเรื่องนึงนะคะที่เขาโพสต์เกี่ยวกับกฎข้อ 1 ถึงข้อ 10 นี่ละมั้ง จำได้อยู่ข้อ 4 ที่ว่าคอสเพลย์ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ จำได้อยู่ข้อเดียว นั่นแหละค่ะ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน สามารถดื่มสามารถกินได้นะ จริงๆกฎของคอสเพลย์มีไหมมีนะคะ ก็คือการแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เคารพความเป็นสาธารณะ ไม่ควรถ่ายรูปบริเวณที่สร้างความไม่สะดวกให้แก่คนทั่วไป ระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเอง รักษาความสะอาดของห้องน้ำและสถานที่ในงาน ประมาณนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ หลิวไม่ขอแสดงอาการ เราตัดจบดีกว่าเนาะ ตัดจบจบเลยจบ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้า ไม่มีแหล่งข้อมูลก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าหาแหล่งข้อมูลไม่เจอแล้วจริงๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย